เออ จักแล้ว
มาเบิ่งอีแสน
มันเห็นประจำมันมาอยู่
มาเบิ่งแม่แสน
หนูโบนั่นล่ะ ยูทูบบ่น้อย
จ้า
จ้าจ้าเข้ามา โอ้ยลงมือไหลเขาสิเบิง
ตอนนี้กำลังจะถ่ายก็จะลงมือแรงค่ะ ออก
เออเศร้าสั่นถ้าเบิง
โทรทัศน์แล้วนะคะกดไมค์แล้วนะคะ
จะเฝ้าที่ละห่วยเออเอออ้อยเศร้า กูสิปล่อยกูออกหันเขาแหงบอกกูว่าจะเว้ากูเว้ามึงอยู่ เออเออ
กำลังสิกินอิหยัง
เงยเชิดหน้านี่ที่ละหนู
สวัสดีค่ะแม่
หวัดดีจ้า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาคนฮักควายค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่พิกัดบ้านโนนค้อ ตำบลตาลสุมอำเภอตาลสุม
หยุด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 หนู หยุด
จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
หยุดลูกหยุด
พามาเบิ่งควายงามแบบบ้านๆแต่ว่าธรรมดาคือเก่าคือเดิมค่ะวันนี้อยู่พิกัดแม่สอนเนาะค่ะ แม่สอน
แม่สอนมนุษย์ก็
หันหน้าไปเบิ่งท่านผู้ชมเลยค่ะ
<laughs> ควาย
นี่ค่ะเบิ่งควายตัวนี้มีที่มาที่ไปยังไงแม่
ดูไอ้ เพชรหน้าคืมนั่นล่ะเขาเอิ้นอีหยัง
เจ้าเพชรนาคืมของพ่อทองบางบ่ค่ะ
แม่นก็ต้องบาง
เป็นได้อายุหลายปานใดค่ะ
ปีกว่า
หูเนาะ
กว่านี่จังว่าแม่ก็บ่ได้นับเดือนเนาะหังปีกว่าแล้วล่ะ
มาหลายย่างย่างถ่ายให้ลูก
ไปย่างเบิ่งลูก
ย่างให้เพิ่นเบิ่งถ่ายให้ลูก
เบิ่งก้นเบิ่งหลากนี่
ออกแม่ออกแม่
อีหนูนี่
นางงามจักรวาลนั้น โอ้ยคนหูเนาะลูกเนาะแดง เบิ่งถ่ายเด้อค่ะพี่น้อง เป็นเอิ้นได้ว่าเป็นหลานเบิ่มพันล้านเนาะ เพราะว่าเจ้าเพชรนาคืมนี่เพิ่นเป็น ลูกเบิ่มพันล้านค่ะ ลูกของเบิ่มอยู่อัน ฟาร์มนิรันดร์ฟาร์มเจ้าของเจ้าเก่าล้านที่เพิ่น ประกวดได้รองชนะเลิศอยู่ อัน ตะการเนาะ รองชนะเลิศลำดับสองแล้วก็อยู่ไสล่ะจื่อบ่ได้
จื้อบ่ได้เนาะ
แล้วก็รองลำดับหนึ่งอยู่
แม่ใหญ่แห่งจื้อบ่ได้แล้ว
อันละเจ้าเก่าหลานอยู่หันพระเอกของฟาร์มเพิ่น เจ้าเก่าหลานนั่น อายุปีกว่า บ่เบาถึงเพิ่นหรอก สิไปเหยียบไปส่งเพิ่นคือกัน
<laughs>
ผู้นั้นค่ะฟาร์มของพ่อทองบางเจ้าของ อันพ่อพันธุ์ที่เพิ่นนำมาสมแม่เพิ่นอยู่ไสแม่
แม่พูนอยู่พูนพูนโฮมพูน
โอ้แม่เพิ่นอยู่พุ่น เดี๋ยวจังไปเบิ่งแม่เพิ่นที่หลังค่ะ เบิ่งลูกเพิ่นค่ะ วันนี้พามาเบิ่งลูกเพิ่นค่ะ เบิ่งว่าหนูยืนเหี่ยงนี่ยัง อายุเท่าไหร่นั่นแม่
ปีกว่าปีแต่ว่า5 เดือนมีไว้แล้วล่ะ
อ๋อ
ปีสิประมาณ4-5 เดือนนี่ล่ะ
เลี้ยงธรรมศาสตร์บ่แม่
แม่นเลี้ยงธรรมศาสตร์
กินหัวอาหารเป็นบ่
บ่เคยกิน เลี้ยงแบบบ้านเฮานี่นะโบผู้เฒ่าเลี้ยงควาย
คนละ ค่ะ
หยุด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 อีหล่ะ
ทางงานบ่หันผ้าบ่หันเมือดค่ะ ไปออกมามาแดดแน่ลูก
มาพี่มาอีหล่ะมา มามาคนหูมา
แม่บ่เปิดแล้วค่ะบ่แม่
จักสิเปิด มันอยู่ในใจอยู่ดอกขังบ่ทันเลยเปิด
นี่อยู่ในใจแต่ว่าแพงหลายสิ
<laughs> ไปหนูไป ไปหาไปโบแน่นั่น
มันซื้อมาจากไหนแม่
อีพายุ
พายุ แม่สาวน้อยพายุลูกเพชรนากึมนั่นแหละค่ะพิมพ์เบิงคลิปก่อนแต่ข้าวเพิ่นหน่อย ประมาณ5 เดือนสิผ่านมานี่ละ6 เดือนนี่ละเนาะ6 เดือนหรือ7 เดือนสิผ่านมา
สิลงหน้า โอ้อีหลาก็อยากออกโทรทัศน์บ่
นี่ค่ะพี่น้อง อยากได้เนาะ
<laughs>
สูงซ้ำนี่ เป็นแม่บอกเลยค่ะพี่น้อง
จ้าหยุด
สายพันธุ์พัฒนาค่ะพัฒนา สายพันธุ์พัฒนานะคะ ว่าท่านนี่เป็นเลือดลอยอะค่ะเป็นพัฒนาอยู่ ตาเต็มจำจำอยู่ นี่ค่ะพี่น้อง มึงเบิ่งกล่องให้คนเบิ่งอยู่ดุ ตาเต็ม จำจำ
มันเห็นบ่แค่
คอสองอ่อง คอสองอ่องเนาะเนาะ น้าแห้งค่ะเออผูกเผาเพิ่นโอ้ยขาใหญ่กว่าขาหนู ปกติแล้วหนูที่ขาใหญ่กว่าควาย
<laughs>
ว่ามันสิสูงดอย39 30เพียงคอ
ไปตำเลยอีหนู
เพียงคอหนู แม่คุณบ่เคยวัดบ่แม่
บ่เคยว่าจักเทื่อ
มันต้องถ่ายพี่น้องมันต้องถ่าย เลาะทงรอทา
ยืนลูกยืนหยุด
อัปเดต ขอบแม่สอนให้พี่น้องอยู่เบิ่งค่ะพี่น้อง
ลูกยืน <laughs> หยุดเออ
มีถ่ายค่ะ ท้ายมะนาวตัด ท้ายมะนาวตัดคนหูตัว หางใหญ่
อ่ะหยุด
หางใหญ่
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
หางใหญ่หางใหญ่
เดี๋ยว
ท้ายมะนาวตัด
อายมานี่
สองชิ้นนมสี่เก่า
มันก็มีสีบ่แม่นบ่เต่ามัน
ค่ะนมปกติกล้วยที่มีสี่เต่า ถ้าเป็นกล้วยหาเต่า เพิ่นว่าบ่ค่อยดีนะ
อ๋อ
ผู้เพิ่นซื้อเพิ่นสิบ่กับหางดอกเพิ่นสิฮู้
นั่น
อีแม่แต่เลี้ยงควายมาเคยมีควายใหญ่ส่ำนี้อยู่บ่
บ่เดี๋ยวจังว่ามัน
จังว่ามันยาก
<laughs> บ่
มีแต่คนมาถามค่ะพี่น้องแต่แม่เพิ่น
บ่เคยเลี้ยง
ยังคิดฮอด
มันบ่มี
เนี่ย
ใหญ่ปานนี้จักเทื่อ
เป็นหยังล่ะคือบ่ปันเพิ่นเนี่ยแม่
โอ้ยมันหลุด <laughs> ก็อยากมีไว้นั่นนะแต่ว่าก็บ่ทันได้ว่าดอก
เอ้า อีแม่เพิ่นว่ามีคนมาให้ละหลายปานใดก็แม่
150,000ให้นี่ล่ะ
150,000หรือ5,000
จักเด้งว่าแสน <laughs> บ่ได้ถามเพราะว่ามันก็บ่ได้ถามว่าอันนั้นนะจักเพิ่นให้แสนเท่าไหร่
ค่ะ จ้า
ว่า150,000 จัก5 บาทหรือ50,000
เพิ่นว่า 150,000
5,000 5 บาทก็แม่นได้เนาะ
แม่น
<laughs> เนี่ยบ่ได้ตัวอันนั้นกัน
เพิ่นมาเวียนเราอยู่ค่ะนี่
คันมันได้ไปอยู่ป่ามันสิใหญ่
แต่ว่าหนูฝ่าวทายไปให้พี่น้องเบิ่งนะ
ใช่มันสิงาม เจ้าเพิ่นได้เอาไปบ่
เพื่อเพิ่นได้เอาไป
<laughs>
เพื่อเพิ่นเอาไปนี่จาก นะคะ แม่สาวน้อยพายุค่ะเป็นแม่สาวอายุ ปีกว่าเนาะแม่เนาะแม่เพิ่นจื่อบ่ได้ว่ากลัวเท่าใด
อืม
ย่างมึงดูคือหูแท้ ย่างมึงดูย่างเบิ่งเขาประกวดเขาประกวดบ่
มาดิมาเขาประกวดนางงามเบิ่ง
เขาประกวดนางงามมะ
ไป
นางงามคนสวยมะ มาลูกมามา
ไป
มามาจัดขาจัดแข้งมามา
ย่างเบิ่ง
มาลูกโซ่หุ่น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 
<laughs> ไป โต้ไป
นะ โซ่หุ่นโซ่หุ่นวายวายมา วายมาวายมา
จากหนึ่งน่ะแลนดีแท้ไรเพิ่นมาอวยดากไป
วายมาลูกมาวายมา มาลูกมามา
มาอวยดากไป
มา
อวยดากไปเออหยุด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 พ้อแล้ว
พอแล ว
มันก็บ่แค่หรอกมันหัน มันเป็นแนวไร หยุดโยโยโย รบกวนเวลานอนสมอนนางงาม
เวลานอน
<laughs>
อันนี้เป็นเหนื่อยเพื่อนบ่แม่บ่
แม่นั่นเอื้อยเพิ่น
อันนั้นพ่อเป็นบ้านเนาะ
แม่นพ่อบ้านๆต่างกันหลายอยู่
ก็ต่างกันเนาะ วันนี้หนูอยากถามแม่ว่า
อืม
เป็นจังไดเฮาสม ควายแบบ สายพัฒนา คือจังที่แม่เอามาสมสิล่ะต่างกันจังไดยาม แต่สิความ ต่างกันบ่
อืม
ต่างหยังเนี่ย
มันใหญ่ไหวนำ
ไงไว้
อืม ใหญ่ไว้แล้วมันก็
ใหญ่ไว้
งามกว่าธรรมดาว่าแต่จ้างามกว่าควายบ้านเฮา
จ้า
คันมีสายพัฒนานั่นมา
เพิ่นว่าคันพี่น้องมีเงินกะ
อืม
เกินเพิ่นมาถมบ่
แม่นคัน
บ่ต้องแพงว่าซั่นบ่
บ่ต้องแพงแล้วมันคุ้มอยู่ได้ แม่ยังว่าสิ
คุ้มแบบไรบาดนี้เอา
คุ้มแล้วมันเลยควายงาม
ไปควายงามแล้วก็มีผู้มาถามซื้อซะบ่
แม่น <laughs> เออมันก็ให้พ่อ
มาถามซื้อให้หลายบ่
ไปพ่อมาเฮาก็บ่ถือตัวล่ะว่า ของเฮาบ่จักเนาะ
ปกติล่ะเฮาเลี้ยงบ้านๆเฮาก็สิได้รักแค่หมื่นเนาะ
เออ
15,000 16,000 หมื่นแม่นบ่ล่ะ
อืม
คือตัวนั้นแม่นบ่ล่ะ
อืม
คือตัวนี้เพิ่นว่ามีคนมาให้ละ150,000พี่น้อง ที่พี่กายให้ละ100,000
อืม
ปีนี้มาให้150,000ละผ่านมา บ่กี่เดือน
แม่น
ที่ไหนไหว บ่แม่นให้ซื่อๆเด้อพี่น้อง
เบิ่นให้ปากบ่
บ่แม่นให้ซื่อๆเด้อ มีคนมาคุ้มเอาหนูมาเห็นอยู่ คันเพิ่นมาเอาหนูก็สิถ่ายให้เบิ่งอยู่ดอกคันพี่น้องบ่เชื่อ คันมีแม่เพิ่นแบ่งให้ได้ล่ะ
<laughs> มันบ่เคยเลี้ยงแนวนี้ก็เลยคือ บ่อยากอันนั้นปานใด
คิดจั่งใดบ่อยากหยัง
บ่อยากขายปานใด
แบบว่า มันสอนเพิ่นบ่แม่
อืมฮักเพิ่นอยู่ มีใหญ่แฮงเบาลงเด้งดู
สาวน้อยพายุ
อืม
ครอบครัวของเพิ่นค่ะ ตัวนี้เป็นเอื้อยเพิ่น
เดี๋ยวนี้เอื้อย
ให้พี่น้องเบิ่งรายละเอียดก่อนค่ะว่าหันผ้าตั้งไว้ เบิ่งขาเบิ่งแข้งก่อน เบิ่งแต่แม่อันสาวหน่อยเนาะแม่เนาะ
อืม
แม่เพิ่นเบิ่งอยู่บ่พี่น้อง
โอ้ยเจะเป็นเดือด <laughs> แม่ก็อยู่ไกลพุ่น
คืออยู่ไกลแท้ เดี๋ยวหนูสิย่างไปถ่ายเองผู้เดียวดอกย่านมีแม่เมื่อย แม่เพิ่นพาพี่น้องเพิ่นไปเบิ่งแม่เนาะ
เออไปไป มันสิบ่ดื้อบ่ล่ะโบ เห็นแปลกหน้า
ข้าวนี้ไปที่
ป้าสันไปบ่เมื่อยดอก
ไป กำลังกาย
มาหนู มาเด้อ พี่เด็กก้นมันอยู่พี่
ค่าตัวแสนหาพี่น้อง แม่คนสวยคือเก่าเนาะ ตาหักตัวผู้เฒ่า <laughs> เดี๋ยวบอกนี่คือตาหัก
แฮงบ่มีแขวบ่
<laughs> ยิ้มหน่อย
<laughs> อย่าให้ยิ้มแล้วแขวบ่มี
แม่ซ้อนค่ะ นี่แหละค่ะไม่มีซ้อน
นี่สวน ให้เพิ่นเบิ่งแน่หนู
ค่ะ นี่ล่ะค่ะแม่เพิ่น การสมสายพัฒนาสายพันธุ์ของเพิ่นนี่ มันสิใหญ่กว่าแม่ เนาะแม่เนาะ
แม่น
ต่างกันเลยอะ
ต่างกัน
สมแบบบานๆเมื่อไรก็สูงทำแม่ ใหญ่สุด คือตัวนั้นก็3 ปีแล้วเนาะ
3 ปี
ตัวเอื่อยนะที่เฮาทายมา
แก้วร้อนนั่น
เดี๋ยวเพิ่งก่อน แม่เพิ่นนี่ให้ลูกแล้วจักโตแม่
สองตัวสองตัวสามกำลังสมนี่
จ้ะ สมไผไหว
สมพญาหำนั่นล่ะ
โอ้
เพิ่นชื่อว่าจะได้ผู้ป่วยเพิ่น
เด่น
เด่นบ่
เจ้าเด่นพี่บูลสองค่ะ พ่อพันธุ์ที่เพิ่นสมไว้ที่หนูเคยทาย
จะเด่น
ไปคลิป ก้อนๆพุ่นค่ะ พี่น้องไปเบิ่งย้อนหลังเอาเนาะพ่อพันธุ์นี่ก็ เป่าอยู่นี่ แม่บ่เปิดแบ่งอีดีบ่แม่
<laughs>
บ่แบ่งจักโตเลยบ่
บ่ดอก <laughs> เอ้ยมันหนด มันมีสามตัว
พี่น้องความสูงนี่ประมาณ132เนาะแม่เนาะ33
ของเฮา50 150
134ตัวน้อยไหวนะคะพี่น้อง
อืม
นี่คือประมาณการ แต่ว่าขวางหางค่ะที่แม่บอกได้เลยค่ะ
เดี๋ยว
เป็นแม่เพิ่นบ่ยอมเปิดราคา
หยุด
แต่ว่าสิมีราคาในใจอยู่ประจักษ์
อย่าปาก <laughs> หางเบิ่งดอกว่าหางยาว
หางยาวเนี่ย
หามหอดสนอง ว่าจะไปเพิ่นแป้งก้นเพิ่น
บ่แม่นไก่ขอหรอบ่แม่
จังบ้านติบ่ว่าแม่ว่าต้นนั้นได้สิขอดก่อนสมก่อน เพิ่นสิสมรุ่น
ลูกเพิ่น
อืม
ลูกเพิ่นสมผู้ใด
แม่สาว สมไอ้บ้านเฮานี่ล่ะพื้นบ้านเฮา
ค่อยบานๆบ่ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกพาพี่น้อง มาจอบเบิ่งแม่
<laughs>
มาจอบเบิ่งว่าอันความเคลื่อนไหวความเป็นใหญ่ส่ำใด อันแม่สาวที่เพิ่นสมจะเป็นนักคึมเนาะค่ะ ปกติแล้วเดี๋ยวหนูไปถ่ายสายหนูก็สินำติดตามมึง FC เพิ่นก็สิท่าเบิ่งนะคะแม่ท่าเบิ่งว่า มันใหญ่ขึ้นส่ำใด เพิ่นลางคนเพิ่นก็ตามขอเข้าจังซี่นะแม่
อืม
แต่ว่าคันเปิดราคาก็บอกแม่
อืม <laughs> คันเปิดบ่คันเปิดอะคือขายได้เนาะนี่มันบ่ทันสิอยากว่า
<laughs> ค่ะ คันว่าล่ะคันเพิ่นมาฮอดก็สิว่าตัวเนาะ
อืม
เนาะแม่เนาะ
อืมแม่นแม่นแม่นผู้เฒ่าจังซี่ล่ะ
บ่อยากตัวว่าสิจ้ะ
อืม
แต่ว่ามีคนมาเวียนเอาติบ่แม่
อืมมีหลายอยู่พ่อใหญ่ฟาร์มเราอยู่บ้านพ่อใหญ่อีหยังเราสั่งเฟืองนี่ล่ะอยู่สะพือนี่ควายเราหลายนั่นน่ะ30พวกตรงหินสุกสายตัวคือสิจากอยู่ดอก แต่มีตูนนะยังจาก
พ่อใหญ่ปนบ่
เออพ่อใหญ่กล
ปน
กับเมียเรามาหลายเทื่อแล้วเด้ แล้วก็มาแอวอยู่ว่าคันเจ้าสิ อันขายก็บอกข่อยในเด้อแล้วว่าเมียเราก็มาเบิ่งสองเทื่อหัวเดินมากอยู่เรื่อย พ่อใหญ่กลบ่ชื่อเรา
บัดนี้ล่าสุดผู้ใดว่าให้
พ่อใหญ่เดซ่านี่ล่ะ
พ่อใหญ่เดซ่าฟาร์มบ่
เออ
พ่อใหญ่เดซ่าฟาร์มคือชื่อคุ้นๆเนาะ
<laughs>
พ่อใหญ่เดซ่าฟาร์ม ชอบนำคนนำหานี่เนาะ
ยุทธการนี่ล่ะโอ้ยตื่นหดหมา
หนูเคยทายเพิ่นอยู่ค่ะฟาร์มนิตยาฟาร์มน่ะ ที่พ่อเดซ่านิตยาฟาร์ม
อืม
ทางอำเภอตะการหลวงนะเพิ่นก็นำมา ฮอดที่กัน
อืม ขึ้นมาหวาน
เพิ่นให้รายปานใดกว่า
150,000
150,000ค่ะพี่น้อง แต่อีแม่ก็บ่ยอมอีก
อืม <laughs>
โอ้ย ได้ยินข่าวว่าโทรอยู่ยังคืนบ่แม่
อืมโทรมา สามสี่เทื่อบ่ซ้ำเลยนอน
ฝากพี่น้องติดตามให้เด้อค่ะเบิ่งลูกเบิ่งเต้าต่อไปอีกค่ะ สายพัฒนาเนาะว่าแตกต่างกันจังได สมพ่อบ้านๆกับสมเจ้าเด่นนั่นก็ เอิ้นได้ว่าสายพัฒนาค่ะ เจ้าเด่นนั่นพัฒนามาเป็นหนุ่มแล้ว
อืม อืม
มาสาย จักสายใดก็บ่ฮู้เนาะค่ะว่าน้ำสายสวยเนาะก็บ่ฮู้คือกัน แต่ว่าเจ้าของเพิ่นว่ามีสายแหน่อยู่
อืม
สวยเพิ่น
แม่นอยู่ มันจักสายใดเฮาบ่จักเนาะ
ซื้อมาจากฟาร์มได้หรอก อันพอหำเพิ่นมา หนูก็ถ่ายคือกัน เบิ่งได้ย้อนหลังจากคลิปของโบว์ แฟมิลี่แล้วค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้รบกวนอีแม่แค่นี้ละค่ะ ไปหาเก็บบักบกต่อ
อืม <laughs>
<laughs> หาพาบักบกกินน้ำหุ่มใหม่ได้ผู้เฒ่านี่ขอบคุณอีแม่ให้มาถ่ายทำให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะแม่เนาะ
แม่นกินกับ แม่น
สำหรับมื้อนี้ลาพี่น้องปองไปไปค่ะสำบายดีสวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีค่ะ